ทำไมคนเราถึงไม่กล้าทิ้งความรักห่วยๆ อันนี้ก็ถามเข้ามาเยอะเพราะอะไร จริงๆแล้วนะครับคนเราเวลายึดติดกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเราไปแปลว่าสิ่งนั้นน่ะคือความสุขดังนั้นนะครับเวลาเราอยู่กับใครสักคนต่อให้เขาห่วยแค่ไหนก็ตามเนี่ยทำไมเราถึงไปแปลว่าความสุขเพราะว่าเราไปเอาภาพความทรงจำเก่าๆในสมัยที่เคยมีความสุขหรืออีกทีหนึ่งแม้กระทั่งไม่มีภาพความทรงจำนะยังไปเอาจินตนาการคนเรามันทุกข์จากสองเรื่องนะคือเขาเรียกว่ามาจาก past หรืออดีตนะครับก็ไปเอาภาพเก่าๆมาแล้วก็บอกอยากจะให้มันกลับไปเป็นภาพนั้นนะครับทั้งๆที่รู้ว่าวันนี้มันหมดไปเรียบร้อยแล้วเหมือนเป็นบริษัทมันก็เจ๊งไปตั้งนานแล้วแต่ก็ยังอยากให้มันรุ่งเรืองเหมือนเดิมอันนี้คือการยึดติดกับภาพเก่าในอดีตอยากให้มันกลับมาอย่างที่สอง imagination ไปเลยนะครับคือจินตนาการเลยถ้าเขาเปลี่ยนตัวเองมาเป็นอย่างนั้นถ้าเขาเลิกมีชู้ถ้าเขาเลิกด่าเราถ้าเขาปรับปรุงตัวได้แล้วก็พยายามย้ำกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นไปเรื่อยๆเพื่ออะไรเพื่อจะหาความสุขมาหล่อเลี้ยงหัวใจตัวเองไว้เพราะถ้ามันทุกข์ตลอดไม่มีความสุขไม่มีความหวังเหลือเลยคุณไปแน่ถูกไหมดังนั้นก็เลยต้องไปหาไอ้เรียกว่าความสุขจอมปลอมดังนั้นคุณจงดูว่าณวันนี้คุณกำลังอยู่กับความสุขจอมปลอมหรือเปล่าความสุขจริงๆมันคือเรื่องในชีวิตประจำวันนี่แหละเขามา take care เราเขามากอดเราเขาให้กำลังใจเราเขามาอยู่ในเวลาที่เราต้องการเขาช่วยเหลือเรากุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งกันไปรวยจนก็ตามอัตภาพมีไหมถ้าไม่มีความสุขจอมปลอมคือภาพในอดีตล้วนๆกับ imagination หรือจินตนาการของคุณล้วนๆอันนี้คุณกำลังอยู่กับความสุขจอมปลอมวิธีแก้อย่างแรกคุณต้องเพิ่ม self esteem ตัวเองก่อนนะครับคืออย่างแรกคือหัดมีความสุขกับตัวเองนะครับให้เป็นไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆแล้วมันสุขนะเหมือนโอ้นั่งสมาธิเหรอครับไม่ใช่นะครับไปทำอะไรก็ได้นะครับจะไปกับเพื่อนกับพี่กับน้องนะครับกับหมากับอะไรก็ได้หรือจะไปคนเดียวก็ได้หรือจะไปกับกลุ่มคนของคนที่เป็น tribe หรือว่าพวกเราก็ได้หนวดหน้าทำผมช้อปปิ้งท่องเที่ยวถ่ายภาพขี่จักรยานว่ายน้ำมันทำไปเถอะนะครับเพื่อให้ความสุขในชีวิตมันถูกเติมเต็มขึ้นมาตอนนี้เราเป็นเขาเรียกเครื่องบินถังน้ำมันไม่มีแห้งสนิทมันก็จะตกแต่ถ้าเราเริ่มเติมน้ำมันเข้าไปนะครับในทางอื่นเครื่องบินมันก็จะเชิดขึ้นมาได้อันนี้เป็นอย่างแรกคือเรื่อง self esteem และอย่างที่สองหัดใช้เหตุผลใช้สมองส่วนหน้าตรงนี้นี่สมองส่วนเหตุผลอย่าไปใช้ส่วนอารมณ์ที่มันอยู่ข้างในถ้าเกิดเราใช้อารมณ์นะครับเราจะตามอารมณ์ไปเรื่อยๆเลยนะฮะโดยไม่มีที่สิ้นสุดและอารมณ์ส่วนมากจะพามนุษย์ลงไปฝ่ายต่ำทั้งนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้เหตุผลเราจะมองเห็นความจริงขึ้นมาทีละข้อทีละข้อว่าเรากำลังจมอยู่กับความสุขจอมปลอมหรือเปล่าสุดท้ายเปลี่ยน mindset นะครับคือวิธีคิดที่จะทำให้ชีวิตเราเดินไปข้างหน้าได้ใหม่นั่งเฉยๆอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ถ้าไปในทาง clubgig เราแนะนำคอร์สชื่อ Restart แปด คลาส แปด ชั่วโมงนะครับคุณไปนั่งดูจะเปลี่ยน mindset คุณเป็นคนใหม่เลยในทุกๆด้านและคุณจะหลุดออกมาจากความสุขจอมปลอมครั้งนี้ได้อย่าไปจมอยู่กับความรักห่วยๆครับมันไม่ใช่คำตอบของชีวิตเลย